รับของแถมเพิ่มเมื่อเติมเกม Clash of Clans ที่เว็บ Supercell Store ใช้โค้ดแก้วกล้าเพื่อสนับสนุนแก้วได้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด ที่บ้าน 16 คุณสามารถอัปเกรดโรงทหารเป็นเลเวล18 ได้แล้ว ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 21 ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด 15 วัน เพิ่มพลังชีวิต 100 หน่วย โรงทหารใหม่มาในโทนสีดำเข้ากับบ้าน 17 มากๆ มีหอกไขว้กันอยู่บนหลังคา มีหมวกหินวางอยู่ข้างๆ โรงทหารเลเวลใหม่ หมายความว่าปลดล็อกฐานใหม่ ได้แก่นักขว้างหอก ยิ่งขว้างมาก ยิ่งมากประสบการณ์ เขาบอกแบบนี้ ฮะ นักขว้างหอกใช่ครับ มีนักขว้างหินได้ก็ต้องมีนักขว้างหอกได้สิ มันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ฐานใหม่ตัวนี้น่าสนใจนะ ตามแก้วไปดูรายละเอียดกันเลย นี่คือภาพนักขว้างหอก ฐานตัวนี้มีร่างกายบึกบึน ผิวสีชมพู มีหนวดสีแดงสุดงาม สวมหมวกหิน ถือหอกอันเบอเริ่ม ไม่สวมเสื้อ นักขว้างหอกมีด้วยกันทั้งหมด 3 เลเวล เลเวล 1 ถึงเลเวล 2 อัปเกรดได้ที่บ้าน 16 และเลเวล 3 อัปเกรดได้ที่บ้าน 17 นี่คือค่าสถานะของนักขว้างหอกเลเวล 1 นี่คือค่าสถานะของนักขว้างหอกเลเวล 2 นี่คือค่าสถานะของนักขว้างหอกเลเวล 3 นักขว้างหอกมีความจุ 16 ช่องเท่ากับดูอิดนักขว้างหอกเลเวล 3 มีพลังชีวิต 2,100 หน่วย ใกล้เคียงกับผู้คุมฝึกหัดและมังกรน้อย นักขว้างหอกเลเวล 3 มีพลังโจมตี 200 หน่วยต่อวินาที ใกล้เคียงกับหมูป่า แม่มด และผู้คุมฝึกหัดเมื่อโจมตีนักขว้างหอกจะขว้างหอกออกไป โดยจะโจมตีสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเลย ไม่ได้มีเป้าหมายโปรดเป็นอาวุธนะครับ ก็คือถ้ามันเจออะไรก่อนมันก็จะโจมตีก่อนเลย จากการทดสอบของแก้ว นักขว้างหอกจะมีระยะโจมตีประมาณ 5 ช่อง และสามารถโจมตีข้ามกำแพงได้ทำให้สถานตัวนี้ตอดป้อมพุที่อยู่ริมๆได้เป็นอย่างดี จากการทดลองเล่นของแก้ว แก้วคิดว่าเราสามารถเล่นนักขว้างหอกได้ 2 แบบดังนี้แบบแรกคือเล่นแบบสูตรนักขว้างหอกสแมัชนี่แก้วคิดสูตรนี้มาเลยนะครับก็จะเป็นการใช้นักขว้างหอกครับเอาไปกันหมดเลย แต่เราจะใส่ระเบิดเปิดกำแพงไปด้วย ใช้ระเบิดธรรมดาก็ได้นะครับหรือว่าจะ boost super ระเบิดก็ได้เหมือนกัน และใช้ queen ครับลงไปด้านริมนะครับก็ปล่อยลงไปมุมใดมุมหนึ่งแล้วก็ใช้นักขว้างหอกลงไป 2-3 ตัวนะครับช่วยเป็นตัวช่วย queen โจมตีนั่นเอง queen เนี่ยเราจะมากับหุ่นเชิดผู้เยียวยานะครับก็สามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายตอนต้นได้เลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับเราจะลงนักขว้างหอก 2-3 ตัวนะครับลงไปแล้วก็จะปล่อยโรงทหารครับเครื่องจักรโรงทหารลงไปที่เราใส่เยติเข้ามานะครับคุณผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นนักขว้างหอก3ตัวก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะตัดทางซ้ายขวาพอเราตัดทางซ้ายขวาได้แล้วนะครับทางฝั่งของนักขว้างหอกนะครับมันจะไหลขึ้นไปด้านซ้ายบนแล้วก็อีกฝั่งก็จะไหลไปขวาบนนะครับทำให้ตรงกลางมันจะเหลือโซนตรงกลางครับเราก็จะยัดฐานที่เหลือลงไปไม่ว่าจะเป็นนักขว้างหอกครับเป็นคิงเป็นปูเป็นเจนะครับเราก็ปล่อยลงไปแล้วก็หาจังหวะนะครับทำการใช้ ทำให้ตายของปูนะครับเป็นคัมภีร์มนตะแล้วก็ใช้น้ำยาบ้าน้ำยาแช่น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปนะครับแก้วเล่นหลายตาเหมือนกันนะแล้วก็เล่นไปเล่นมานะครับก็สามารถที่จะทำ3ดาวบ้าน17ตันได้นะครับแก้วคิดว่าสูตรนี้ก็พอเป็นไปได้นะครับแต่อาจจะต้องวางแผนและปรับน้ำยานิดหน่อยน่าจะพอเล่นจริงจังได้ครับอีกวิธีคือใช้นักขว้างหอกตอดอาวุธที่อยู่ริมฐานใช้ 1-2 ตัวก็พอครับแต่ถ้าบูฐานได้แก้วมองว่าใช้บอลลูนจรวดน่าจะแจ่มกว่าเพราะมันจะพุ่งใส่ป้อมผุเลยแต่ข้อดีของนักขว้างหอกคือมันโจมตีสิ่งก่อสร้างด้วยนั่นแหละและที่สำคัญครับมันจะไม่รอดฐานแคนออกมาทำให้มันสามารถที่จะโจมตีด้านนอกแล้วก็ตายลงไป แล้วเราก็ปล่อยฐานที่เหลืออยู่ลงไปได้เลย ถ้าหากนักขว้างหอกต้องเจอกับผู้กล้าที่เฝ้าฐานเขาจะขว้างหอกไปใส่ผู้กล้าแต่ด้วยความช้าของเขาทำให้เขามักจะตายก่อนเสมอและถ้าเจอฐานอากาศเฝ้าแคนอย่างมังกรไฟฟ้านักขว้างหอกก็จะขว้างหอกออกไปใส่มังกรไฟฟ้าเหมือนเดิมครับเขามักจะตายก่อนเสมอแก้วลองเล่นสูตรนักขว้างหอกล่องหนเลียนแบบซูเปอร์ธนูและพ่อมดล่องหนผลปรากฏว่าไม่ work ครับอย่าหาทำเลยเพราะนักขว้างหอกมันโจมตีช้าเรามีน้ำยาล่องหนและยาบ้าที่มีเวลาจำกัดมันจึงไม่ work นั่นเอง แล้วใช้นักขว้างหอกเฝ้าแคนจะเป็นอย่างไรจากการทดสอบของแก้วนักขว้างหอกโจมตีช้ามากทำให้ช่วยป้องกันบ้านได้ไม่ดีเท่าควรเอาเขาไปโจมตีดีกว่าเอาป้องกันแก้วคิดว่าฐานตัวนี้เหมาะสำหรับใช้ใน war มากที่สุดเลยเพราะเรามีเวลาวางแผนว่าจะเข้าอย่างไรและเราวางแผนได้ว่าจะใช้น้ำยาอะไรบ้างหากจะเอาไปปล้นแก้วมองว่ามันค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะบ้านที่เราจะตีอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสูตรนี้ทำให้อาจหาบ้านตีนานเกินไป และนี่คือนักขว้างหอกฐานใหม่บ้าน 17 เป็นอย่างไรกันบ้างครับชอบไม่ชอบคอมเมนต์มาได้เลย มีฐานใหม่แล้วก็ต้องมีอาวุธใหม่บ้าน 17 มาพร้อมอาวุธใหม่ 1 ชิ้นได้แก่เครื่องพ่นไฟสร้างได้โดยใช้ทองคำ 22,500,000 เหรียญใช้เวลาอัปเกรด 15 วันบ้าน 17 สร้างได้ 2 ป้อม เครื่องพ่นไฟจะพ่นเปลวเพลิงในอัตราการยิงที่เร็วยิ่งกว่าคันศร X หากพลาดเป้าเครื่องพ่นไฟจะยิงผ่านเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ด้านหลัง แต่จะสามารถหันได้เพียงทิศทางเดียวเท่านั้นฉะนั้นเลือกตำแหน่งวางให้ดีล่ะ เครื่องพ่นไฟมีด้วยกัน2เลเวล นี่คือค่าสถานะของเครื่องพ่นไฟเลเวล1และนี่คือค่าสถานะของเครื่องพ่นไฟเลเวล2เมื่ออัปเกรดเป็นเลเวล2แล้ว สามารถ supercharge ได้อีก2เลเวล ค่าสถานะตามนี้ครับ supercharge เลเวล1 supercharge เลเวล2รูปร่างของเครื่องพ่นไฟเป็นเหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งที่แก้วก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร มีหัวสีทอง ตัวอ้วนกลม บนหลังมีไฟลุกโชน ถือว่าแปลกดีครับ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เครื่องพ่นไฟหันหน้าไปทางไหน เหมือนกับเครื่องกวาดอากาศ ปรับได้4ทิศทาง บนซ้าย บนขวา ล่างขวา ล่างซ้าย มันจะโจมตีได้ภายในระยะของมัน ซึ่งจะเป็นรูปโคนไกล 16 ช่อง เวลาโจมตี มันจะพ่นเปลวเพลิงออกไปหาทหาร โดยยิงตรงออกไปแบบกระจายเล็กน้อย หากทหารเดินไปด้านข้าง การโจมตีของเครื่องพ่นไฟจะพลาดเป้า แต่เปลวเพลิงจะยิงต่อไปยังทหารที่อยู่ด้านหลังแทน เมื่อยิงโดนทหารตัวแรกแล้ว เปลวเพลิงจะไม่ยิงไปโดนทหารที่อยู่ด้านหลัง ยิงทหารได้แค่ตัวเดียวครับ แก้วคิดว่าอาวุธนี้ใช้โจมตีทหารที่มาเป็นกลุ่มได้ดี ถึงแม้การยิงเปลวเพลิงจะพลาดเป้า แต่เปลวเพลิงจะยิงโดนทหารที่อยู่ด้านหลังได้ ก็ถือว่าเป็นการโจมตีรูปแบบใหม่ในเกม Clash of Clans ถ้าทหารเดินเข้าหาเครื่องพ่นไฟตรงๆ มันจะโดนยิงเกือบเต็มๆ แต่ถ้าทหารเดินออกด้านข้างไปโจมตีอย่างอื่น มีโอกาสสูงที่เปลวเพลิงจะพลาดเป้า จะเกิดอะไรขึ้น หากทหารเดินเข้าทางด้านหลังของเครื่องพ่นไฟ คำตอบคือเครื่องพ่นไฟจะอยู่เฉยๆ ให้เขาโจมตีฟรี ดังนั้นการตั้งค่าเครื่องพ่นไฟไม่ว่าจะยิงไปด้านไหนสำคัญมากๆ และต้องมีอาวุธอื่นคอย support เพื่อทหารเข้ามาจากทางด้านหลังเครื่องพ่นไฟ นั่นจะช่วยให้การป้องกันทำได้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ส่วนผู้โจมตีแก้วมองว่าเราสามารถเข้าด้านหน้าเครื่องพ่นไฟได้เลย ไม่ต้องกลัวครับ แก้วคิดว่ามันไม่ได้โหดเท่าไหร่ แต่ถ้าใครจะเข้าด้านหลังก็ทำได้เช่นกัน หากรับมือไม่ไหวก็ใช้น้ำแร่แช่แช่ลงไปได้เลย และนี่คือเครื่องพ่นไฟ อาวุธใหม่บ้าน 17 ถูกใจคุณผู้ชมหรือไม่ คอมเมนต์มาได้เลย บ้าน 17 มีทหารและอาวุธใหม่ แบบนี้จะขาดอาคมใหม่ไปได้อย่างไร คุณผู้ชมเคยมีความรู้สึกนี้ไหมกำลังใช้ผู้กล้าโจมตีอยู่ดีๆ ดันตายลงไปซะงั้น อยากให้ผู้กล้ากลับมาโจมตีต่อก็ทำไม่ได้ หลังจากนี้พบกับอาคมคืนชีพ เมื่อผู้กล้าตายลง เราสามารถใช้อาคมคืนชีพใส่ผู้กล้า และผู้กล้าคนนั้นก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาโจมตีต่อได้ ก่อนอื่นต้องอัปเกรดโรงงานอาคมก่อน โรงงานอาคมเลเวล 8 อัปเกรดได้ที่บ้าน 15 ใช้น้ำมูกอัปเกรด 18 ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด 8 วัน 12 ชั่วโมง ปลดล็อกอาคมคืนชีพ คิดว่าผู้กล้าของท่านไปแล้วไปรับไม่กลับมาใช่ไหม คิดใหม่อีกครั้ง เขาว่าแบบนั้น ขวดอาคมคืนชีพมีสีทอง มีสัญลักษณ์มงกุฎผู้กล้า และมีปีกด้วยนะ อาคมคืนชีพกินพื้นที่ 2 ช่อง มีด้วยกัน 4 เลเวล เลเวล 1 ถึงเลเวล 2 ที่บ้าน 15 เลเวล 3 ที่บ้าน 16 และเลเวล 4 ที่บ้าน 17 อาคมคืนชีพเลเวล 4 จะฟื้นคืนชีพผู้กล้า พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิต 15% เมื่อคุณผู้ชมไปโจมตีแล้วพกอาคมคืนชีพไปด้วยเวลาที่ผู้กล้าคนใดตายจะมีสัญลักษณ์หัวใจและปีกบินอยู่บนหัวผู้กล้าคนนั้นคุณผู้ชมสามารถลงอาคมคืนชีพลงไปที่ผู้กล้าได้อาคมจะมีระยะ8ช่องผู้กล้าที่ตายและอยู่ใกล้จุดลงอาคมที่สุดจะได้รับการคืนชีพพร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตตามเลเวลของอาคมเช่นเลเวล4ก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 75% ถ้าหากมีผู้กล้าหลายๆคนตายใกล้ๆกันอาคมคืนชีพจะทำงานกับผู้กล้าที่อยู่ใกล้จุดที่เราลงอาคมมากที่สุด เราสามารถใช้อาคมคืนชีพกับผู้กล้ากี่ครั้งก็ได้นะ จากการทดลองของแก้วด้วยความที่อาคมคืนชีพมันกินพื้นที่2ช่องแก้วมองว่ามันค่อนข้างเปลืองและไม่รู้ว่าจะเล่นกับผู้กล้าคนไหนบางทีอาจจะรอให้ pro player คิดสุดก่อนแล้วค่อยอัปเกรดไปเล่นตามก็ได้นะครับและนี่คืออาคมคืนชีพคุณผู้ชมคิดอย่างไรกับอาคมนี้มีวิธีใช้เจ๋งๆไหมคอมเมนต์มาได้เลยนะ ช่างก่อสร้างฝึกหัดเบื่อที่จะอยู่หน้าบ้านแล้วเลยได้ย้ายไปอยู่ที่เต็นท์อันใหม่ที่นั่นคือกระต๊อบผู้ช่วยก่อนอื่นต้องสร้างกระต๊อบผู้ช่วยก่อนสร้างได้ที่บ้านเลเวล9ใช้น้ำม่วง1ล้านหยดในการสร้างสร้างได้ทันทีไม่ต้องรอเวลาสร้างและที่สำคัญเมื่อเราสร้างกระต๊อบผู้ช่วยเสร็จแล้วเราสามารถปลดล็อกผู้ช่วยคนใหม่ได้แก่ผู้ช่วยห้องทดลองเราสามารถกดที่กระต๊อบผู้ช่วยกดเข้าไปจะเห็นช่างก่อสร้างฝึกหัดที่ล็อกอยู่และจะเห็นน้องใหม่ได้แก่ผู้ช่วยห้องทดลองกดเข้าไปจะมีปุ่มฟรีสีเขียวๆอันใหญ่เบ้อเริ่มเมื่อกดแล้วเราจะปลดล็อกผู้ช่วยห้องทดลองเลเวล1ผู้ช่วยห้องทดลองเลเวล1จะช่วยอัปเกรดได้วันละ1ชั่วโมงแล้วก็จะลดเวลา1ชั่วโมงครับการลดเวลาของเขาครับจะทำงานดังนี้คือตัวที่เลเวลนะครับถ้าผู้ช่วยห้องทดลองเลเวล10นะครับก็จะลดเวลา10ชั่วโมงนั่นเองเวลาใช้งานก็ไม่ยากนะครับเมื่อเราทำการวิจัยในห้องทดลองสามารถกดที่ห้องทดลองจะมีปุ่มใหม่ที่เขียนว่ามอบหมายผู้ช่วยกดเข้าไปเราสามารถทำการมอบหมายการอัปเกรดได้เลยซึ่งมันจะมีแค่อันเดียวที่วิจัยอยู่ยกเว้นตอนนั้นมีนักวิจัยกอบบินเราสามารถที่จะเลือกมอบหมายได้นะครับเมื่อกดมอบหมายจะมีหน้าต่างบอกว่าเรากำลังจะเร่งความเร็วอะไร และก็ประหยัดเวลาเท่าไหร่ และจะบอกเวลาที่เหลือหลังผู้ช่วยห้องทดลองมาทำงานมีช่องให้ติ๊กว่าจะกำหนดไว้จนกว่าการอัปเกรดจะเสร็จสิ้นไหมถ้าเราติ๊ก ผู้ช่วยห้องทดลองจะทำงานที่นี่ต่อเนื่องเมื่อทำงานครบ1ชั่วโมงผู้ช่วยห้องทดลองก็จะหยุดพักเป็นเวลา24ชั่วโมงแล้วก็จะทำงานต่อได้ พอพักเสร็จแล้วก็จะทำงานอัตโนมัติต่อทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนการอัปเกรดเสร็จสิ้นต้องบอกเลยว่านี่เป็นการปรับปรุงระบบที่ดีมากๆช่วยให้เราไม่ต้องเข้ามากดอัปเกรดทุกวันและถ้าคุณต้องการยกเลิกการช่วยอัปเกรดของผู้ช่วยห้องทดลองก็กดแตะที่ปุ่มรูปผู้ช่วยห้องทดลองเมื่อกดไปจะมีหน้าต่างถามยืนยันว่าเราจะออกจากการอัปเกรดหรือไม่เราก็กดยืนยันแล้วก็ไปช่วยอัปเกรดอย่างอื่นได้เลยฟีเจอร์การช่วยอัปเกรดอัตโนมัติสามารถทำได้กับช่างก่อสร้างฝึกหัดด้วยนะครับอัปเดตนี้เอาใจแก้วไปเลยกลับมาที่ผู้ช่วยห้องทดลองกันต่อ เราสามารถอัปเกรดผู้ช่วยห้องทดลองได้ โดยใช้เพชรอัปเกรดได้ถึงเลเวล 12 ที่บ้าน 16 การลดชั่วโมงการอัปเกรดในห้องทดลองจะลดเท่ากับเลเวลของเขา เช่น ผู้ช่วยห้องทดลองเลเวล 12 ก็จะลดเวลาอัปเกรดได้ลงวันละ 12 ชั่วโมง นี่คือตารางค่าอัปเกรดผู้ช่วยห้องทดลอง ถ้าอัปเกรดตั้งแต่เลเวล 2 ถึงเลเวล 12 แต่ใช้เพชรทั้งหมด 8,500 เพชร แน่นอนว่ามันเยอะมากๆ มันแพงมากๆเลย ถึงตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะกำลังสงสัยนะครับว่า แล้วมันคุ้มที่จะอัปเกรดหรือไม่ แก้วขอบอกจุดคุ้มทุนดังนี้ครับ ผู้ช่วยห้องทดลองเลเวล 12 ลดเวลาได้วันละ 1 ครั้ง ครั้งละ 12 ชั่วโมง เวลาอัปเกรด 12 ชั่วโมงนะครับ ถ้าคิดเป็นเพชรก็ 134 เพชร คำนวณได้ดังนี้นะครับ 8,500 เพชรหาร 134 เพชรต่อวันนะครับ ก็เท่ากับว่าผลลัพธ์ที่ได้คือ 63.43 นั่นหมายความว่าต้องใช้ผู้ช่วยห้องทดลองทุกวัน เป็นเวลา 64 วัน หรือประมาณ 2 เดือน ถึงจะคุ้มทุนครับ ส่วนตะแก้มองว่าคุ้มใช้ได้เลย ราคาอาจจะแพง แต่มันช่วยลดได้เยอะเลย ถ้าคุณผู้ชมวางแผนจะเล่นเกม Clash of Clans ไปยาวๆ เป็นหลักปีขึ้นไป การอัปเกรดผู้ช่วยห้องทดลองถือว่าคุ้มมากๆครับ ยกตัวอย่างการอัปเกรดลูกกระจอกเลเวล 13 ใช้เวลาอัปเกรด 14 วัน ถ้าเรามีผู้ช่วยห้องทดลองเลเวล 12 และใช้ช่วยอัปเกรดทุกวัน เวลาอัปเกรดทั้งหมด 14 วัน หากแก้วคำนวณไม่ผิดจะใช้เวลาอัปเกรดทั้งหมด 9 วันครับ ลดลงไป 5 วัน ถือว่าเยอะมากๆ และนี่จะทำให้เราวิจัยทหาร อาคม และเครื่องจักรได้ไวขึ้น หากแก้วคำนวณผิด คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนตัวแก้วมองว่าผู้ช่วยห้องทดลองดีมากๆ แต่แก้วจะไม่ได้รีบอัปเกรดเท่าไหร่ หากแก้วมีเพชรและช่างก่อสร้างแก้วยังไม่ครบ 5 คน แก้วจะซื้อช่างก่อสร้างให้ครบ 5 คนก่อน และถ้ายังมีอุปกรณ์ผู้กล้าไม่ครบ แก้วจะซื้ออุปกรณ์ผู้กล้า ที่แก้วคิดว่าแก้วได้ใช้บ่อยๆก่อน จากนั้นนะครับแก้วค่อยเอาเพชรไปลงที่ผู้ช่วยห้องทดลอง ส่วนตัวแก้วมองว่าอัปเกรดผู้ช่วยห้องทดลองให้ตันก่อน เสร็จแล้วค่อยไปอัปเกรดช่างก่อสร้างฝึกหัดทีหลังครับ แก้วให้ความสำคัญกับผู้ช่วยห้องทดลองมากกว่า และนี่คือข่าวอัปเดตบ้าน 17 วันที่ 2 วันนี้คุณผู้ชมได้พบกับนักขว้างหอก เครื่องพ่นไฟ อาคมคืนชีพ และผู้ช่วยห้องทดลอง เป็นอย่างไรบ้างครับ คุณผู้ชมชอบอัปเดตไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะ และข่าวอัปเดตบ้าน 17 ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องแก้วกล้า เพื่อไม่พลาดข่าวอัปเดต Clash of Clans ใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ